Music Request ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าอภัย ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
ไม่ได้ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม วีเจแอมภูริกุลกิจกับรายการ Music Request เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมรายการของเราครับแน่นอนครับคุณสามารถ Request ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการขอเพลงขอ เอ็ม วี หรือว่าอยากจะเห็นศิลปินดาราคนไหนทำอะไรก็สามารถ Request กันเข้ามาได้เลยที่ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองแปดแปด นะครับหรือว่าจะโทรมาคุยกับผมสดๆหน้าไมค์ที่ศูนย์สอง หกหกห้า แปดสองแปดแปดถึงเก้าหรือว่าใครที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ได้เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ จี เอ็ม เอ็ม Channel นะครับเข้าไปโหลดได้เลยแล้วก็ดูรับชมผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมโอ้โหวันนี้เนี่ยมีประวัติการเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองหลายอย่างนะครับมาบอกให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะครับเพราะว่าตอนนี้บัตร จี สิบหก ขายหมดแล้วนะครับทั้งที่ทั้งที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็ที่พารากอนด้วยนะครับซึ่งเราจะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีบัตรทั้งหมด สามหมื่น ใบขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ยังไงล่ะอดละสิ ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ซื้อบัตรทันด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะลุ้นว่าจะได้มีโอกาสเข้าไปดูหรือเปล่าก็รอติดตามชมข่าวดูอาจจะเพิ่มรอบก็ได้ซึ่งแอมก็ยังไม่รู้นะครับก็ขอภาวนาให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้บัตรนะครับภาวนาให้มีรอบเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ so hot มากนะครับวันนี้ร้อนมากนะออกไปนอกตึกนี้จีละลายนะครับผม เป็นไอติมอยู่ตอนนี้นะครับผมคือจะละลายแล้วนะครับอากาศร้อนมากก็เลยอยากจะตั้ง topic ประจำวันนี้ว่า Summer Party แบบนี้เนี่ยอยากฟังเพลงอะไรครับส่งกันเข้ามาได้ที่ เอส เอ็ม เอส ของเราแล้วก็ Facebook ของเราได้นะครับผม ต้อนรับก่อนสงกรานต์ด้วยนะครับบอกเล่าได้นะครับอยากไปไหนทำอะไรในช่วงสงกรานต์ในช่วงหยุดวันหยุดยาวเนี่ยก็อัปเดตกันเข้ามาได้นะครับผมอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเยอะมากมายเลยนะครับผม เรามีคำถามนะครับหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเราจะไปถามน้องเชอรีนนะครับว่าน้องเชอรีนเนี่ยอยากกินอะไรมากที่สุดแต่ว่า ไม่ใช่ผมที่ถามนะครับมีคนหนึ่งที่ถามน้องเชอรีนไว้ตั้งคำถามถามน้องเชอรีนไว้จะเป็นใครและน้องเชอรีนจะพูดว่าอะไรจะถามแบบไหน ไปดูเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอ้นกรกฎนะครับวันนี้นะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะมาทายใจกันดีกว่านะครับว่า เอ่ออะไรดีเอ่ยอ่ะคำถามนี้ดีกว่าครับมาทายใจน้องสาวผมดีกว่าครับน้องเชลีนั่นเอง
เจอคนเนี้ยฟินแหละ บองตรงรักจุงเบย
หน้าร้อนปีนี้เนี่ยน้องเชอรีเนี่ยชอบกินอะไรให้หายร้อนนะครับระหว่างน้ำแตงโมปั่นนะครับหรือว่าน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอบคำถามเลยนะครับที่เบอร์ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ถูกเลือกและก็ตอบถูกนะครับรับไปเลยครับนี่เป็นของรางวัลจากผมนั่นเองนะฮะคือตุ๊กตานี้นะครับเอาไปนอนกอดที่บ้านเลยนะครับว่า เนี่ยหอมจริงๆเนี่ยผมกอดเลยก็ได้นะครับตอบให้ถูกนะครับว่าแตงโมปั่นหรือว่าสตรอเบอรี่ปั่นนะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับใครตอบถูกรับเลยครับ
แต่คนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย ฟินกันไประนาวเลยนะครับผมเพราะว่า คนที่มาถามคือน้องโอ้นนั่นเองนะน้องโอ้นก็บอกว่าขอถามน้องสาวของตัวเองน้องสาวจริงหรือเปล่าอันแน่อันแน่อันแน่จิ้นนะเว้ยจิ้นนะเว้ยจิ้นนะเว้ยถามแบบนี้นะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเยอะแล้วกันระหว่างน้ำแตงโมปั่นหรือว่าน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะครับผมน้องชรินจะเลือกกินน้ำอะไรนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่ สองแปดแปด นะครับพรุ่งนี้ประกาศผลแล้วนะครับผมเราจะแจก Buddy Bunny Cushion นะครับจาก Two Spot นั่นเองต้องขอบคุณ Two Spot Shop ด้วยนะครับซึ่ง คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่อ้นก่อนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ชรินก็กอดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีลายเซ็นด้วยนะครับด้านนี้เป็นลายเซ็นของอ้นนะครับผม เห็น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 แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นลายเซ็นของ เชอรีนนะครับอ่านออกหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากอ่านออกก็ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับอ่า กอดทั้งอ้นกอดทั้งเชอรีนและกอดทั้งผมด้วยนะครับส่งกันมาเยอะนะครับคนจะไม่ส่งเพราะผมกอดนี่แหละครับเอาละครับตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ต้อนรับ summer party แบบนี้นะครับผมอยากโดนเป็นเจ้าของจากพี่ไอซ์ ศรัณยูแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปลุยกับ Music Request Poll กันครับไปดูเลยครับ อยากโดนเป็นเจ้าของนะครับจากพี่ไอซ์ ศรัณยูนะครับใครอยากฟังเพลงแบบนี้นะครับต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้นะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาขอเพลงได้นะครับผมและตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่ในช่วงของ Music Request Poll เพลงที่จะเปิดตอนท้ายรายการกับโพลประจำวันนี้ครับผม เอ็ม วี สุดร้อนแรงที่คุณอยากดูมากที่สุดในคืนนี้สองเพลงในวันนี้จะเป็นเพลงอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
Music Request Poll
ตะโกนดังๆไม่สนใครจะว่าไง คือรับปากไม่ต้องไปแคร์อะไรปล่อยไป ตะโกนดังๆไม่สนใครจะว่าไง มันแรงไม่เหมือนมันโน้มันโน้มาไกลพอมองไปรักแล้ว เหมือนพี่เสื้อราตรี จะไปที่แสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี ที่หยิบเอาสายมามาเสียเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน
เป็นสองเพลงที่สุดร้อนแรงมากจริงๆเลยนะครับ พิมพ์ เอ็ม วี หนึ่ง อู้เย่ของโน้ตนะครับผมฮานายังกูนะครับ อู้เยอาอียาดาเฮ พอเต้นได้นะครับผม อีกเพลงอีกหนึ่งเพลงนะครับผม เอ็ม วี สอง แมลงปาร์ตี้นะครับ จากน้ำชาชีรนันท์นะครับแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากนะอยากดูเพลงไหนก็ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่า Facebook กันเข้ามาได้นะครับผมเพลงถูกโหวตมากที่สุดจะถูกเปิดตอนท้ายรายการนะครับ ตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็น วี เจ ช่องเหมือนกันนะครับ เมื่อวานพี่โอ๊ตก็มาจัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนในค่ายนี้นะครับผม ความในใจจาก เจ ดี รวมศิลปินจากค่าย V Record นั่นเองนะครับ แล้วเบรกหน้ามาเจอกันกับช่วงโทรมาซี่นะครับ อย่าลืมโทรมานะครับที่ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด ถึง เก้า นะครับ ตอนนี้ไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับผมความในใจครับ
ธรรมชาติ
ช่วงโทรมาซีสนับสนุนโดยโฟมล้างหน้าพรีมโนบุเพื่อผิวสดใสแบบธรรมชาตินะครับผม วันนี้นะครับผมเบรกแรก สายแรกนะครับผมเราจะมา รับสายแล้วก็เล่นเกมกันนะครับ แล้วก็แจกของรางวัลนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากพรีมโนบุนั่นเองนะครับ เราไปรับสายแรกกันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแอม
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
พี่น้องเล็กจ้า
พี่น้องเล็กสุพรรณบุรีใช่ไหม
ใช่แล้ว
เมื่อไหร่ผมจะได้ยินเสียงพี่น้องเล็กแบบเหน่อๆบ้างครับ อยากได้ยินอ่ะ
อยากได้ยินเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ขอทักทายแบบเน่อๆหน่อยได้ไหมครับ
นี่ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอจ้าน้องแอม อะไรนะ
ขอทักทายแบบเน่อๆหน่อยได้ไหมครับ
คะสวัสดีพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านเลยนะคะ
ยังไม่ค่อยเหน่อนะ
แค่นี้
ผมขอเหน่อกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม
ยังไม่เหนื่อยเหรอ แค่นี้ยังไม่เหนื่อยเหรอน้องแอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ โอเค
ค่ะน้องแอม
พี่น้องเล็กครับผม
อะไรนะ
topic ประจำ วันนี้นะครับผม Summer Party แบบนี้อยากฟังเพลงอะไรครับ
ค่ะ อยากฟังเพลง ของพี่เบิร์ดเพลงล่าสุดอะค่ะ
คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เพลงนี้นั่นเองประกอบละครเรื่องอย่าลืมฉันใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วถูกต้องแล้วค่ะ
เพลงนี้โดนมากความหมายดีมากเนาะ
ใช่ค่ะความหมายดี
ต้องฟังนะครับผม เดี๋ยวแอมมีคำถามมาให้ถามนะครับ แล้วก็ตอบให้ถูกนะครับ
จ้า
โอเค เคยได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
โชคดีมากอ่ะโทรมาสายแรกตลอดแล้วก็
อย่า อย่าบอกว่าใช้ใช้ดีมากเลย
ตอบถูกตลอดแล้วก็ได้รับของรางวัลตลอดก็ขอให้วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ตอบถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะลุ้นอยู่ค่ะ
โอเคครับผมคำถามง่ายๆเลยครับผมเกรทวรินทร์นะครับผมซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของครีมโนบุนั่นเองถือหลอดครีมโนบุ Natural Face Foam ด้วยมือด้านไหนครับ
ด้านขวาใช่ไหมเอ่ย
ด้านขวานะครับ
ค่ะด้านขวา
ชัวร์นะ
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
เย้ อ๋อแล้วแล้วเราก็ได้อีกชุดหนึ่งแล้ว
ถือด้วยมือด้านขวานะครับมือด้านขวาตอบถูกรับไปเลยนะครับผลิตภัณฑ์จากครีมโนบุ Natural Face Foam แล้วก็ครีมโนบุ Natural C White นะครับผม
เย่เย่เย่เย
ยินดีด้วยนะครับ
่ ใช่ดีใจมากๆเลย
สะสมได้กี่หลอดแล้วครับ
ค่ะใช้ดีใช้ดีมากๆเลยอ่ะ
ได้กี่หลอดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้กี่หลอดแล้วครับ
หมดไปได้สองหลอดแล้ว
โอ้โห สุดยอดอ่ะสุดยอด
ใช้เอง ซื้อใช้เองด้วยแล้วก็ได้ฟรีด้วยหนึ่งหลอด
ตัวจริงเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเค
ค่ะ
ให้ Request เอ็ม วี หนึ่งเพลงอยากฟังเพลงอะไรครับผมเดี๋ยวแอมเปิดให้ครับ
มองไม่เห็นฟังไม่ได้ยินนะของน้องสลันนะคะน้องแอม
มองไม่ได้เห็น
ใช่ป่ะ
มองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินหรือเปล่า
ใช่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 
เออโอเคจากน้องสลันนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะน้องแอม
แต่ก่อนที่จะไปเปิดเพลงนี้เนี่ยอยาก request อะไรจากแอมครับ
อยากให้น้องแอมเต้นแบบฮูลาฮูล่าได้ไหมอะ
ตื่นเต้นมากฮูลาฮูล่า
ในในหน้าร้อนน่ะแล้วนึกถึงทะเลแล้วอยากเห็นน้องแอมเต้นแบบทะเลชายทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ในเมื่อธีมวันนี้เป็น summer party นะครับผมก็จัดให้นะครับ
น่ารักมากเลย
music ครับผม ไม่เห็นจะบอกผมก่อนเลยนะ ด้วยด้วยสามชา ยืด
แอมเต้นเลย
ยืดยืด เสียงน้ำสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังฮึ ฮึกระทบหาดทรายดังฮึ ฮึ ขอบคุณมากครับ
โอ้ยน้องแอมน่ารักมาก
ผมก็ยังเอาเพลงไปลงในจังหวะสามช่าให้ได้นะครับผม จัดให้พี่น้องเล็กนะครับผม
น่ารักมากเลยน้องแอมเต้นดีอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะช้างด้วยกันไปเปล่า
ขอบคุณครับ ไปไปไปอยากเที่ยว
ไปเปล่าไปเปล่า
ได้ได้ยินเสียงช้างเนี่ยคือเกาะช้างก็ไม่ต้องมีเสียงช้างก็ได้ไหม
ได้ได้
<laughs> โอเคครับไว้โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับพี่น้องเล็ก
อะไรนะคะ
ไว้โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะน้องแอมแล้วเดี๋ยวเจอกันในทวิตเตอร์กับอินสตาแกรมของน้องแอมด้วยนะ
บ๊ายบาย ได้เลยครับเจอกันครับ
ค่ะบ๊ายบาย
โอ้โห มาเต็มจริงนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามผลิตภัณฑ์พรีมโนบุนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พรีมโนบุไทยแลนด์ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเข้าไปลงชื่อในกล่องข้อความของพรีมโนบุบอกว่ามาจาก จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับผมรับไปเลยผลิตของรางวัลจากพรีมโนบุและนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมสนุกๆอื่นๆอีกมากมายรออยู่นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวแอมเปิดเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับผมมองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินจากสรันนะครับผมเพลงที่พี่น้องเล็กขอมาและเดี๋ยวกลับมาเจอกันในสายที่สองครับผม จบไปแล้วนะครับผมมองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินนะครับจากสรันเพลงที่พี่น้องเล็กขอมานะครับเราจัดให้ทันทีนะครับเมื่อโฟนอินเข้ามานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับสายที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อออนค่ะ
โอมนะครับ
ออนค่ะ
ออน น้องออนนะครับผมน้องออนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สิบแปดค่ะ
สิบแปดปีเนาะ
ค่ะ
ก็ใกล้ๆเคียงๆกันนะครับ <laughs> น้องออนครับผม
ค่ะ
รับชมจากที่ไหนครับ
คะ กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเนาะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี้เนาะ สำหรับ summer party แบบนี้เนี่ย น้องออนอยากฟังเพลงอะไรครับ
คุณและคุณเท่านั้นค่ะ
คุณและคุณเท่านั้นทำไมอ่ะ
มันอยู่ใกล้เขาถ่ายแบบรีวิวเป็นทะเลก็อยากแบบลื่นลมในทะเล
อ๋อ เอ็ม วี วิวเป็นทะเลพอเห็นทะเลปุ๊บก็รู้สึกว่ามันต้องเข้ากับ
ค่ะ
summer แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับพี่แอมให้น้องออน request เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี นะครับผมอยากฟังเพลงอะไรครับ
ค่ะ รถไฟขบวนแห่งความฝันค่ะ
รถไฟขบวนแห่งความฝันของพระดอกนะ เดี๋ยวเปิดให้แต่ก่อนที่จะไปเปิดอยาก
ค่ะ
request อะไรจากพี่แอมครับ
ให้พี่แอมร้องเพลง เอ่อ เพื่อดาวดวงนั้นแล้วเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
เต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
ค่ะ
โอ้ my god จะลองดูนะครับ ว่าจะเซ็กซี่ได้ไหมนะครับผม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นมาฉันต้องฟัง เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้สุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า พี่ว่าพี่ว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินเลยนะครับผม
ค่ะ
พี่กำลังจะรูดซิปลงแล้วนะครับ แต่ว่ารายการนี้เป็นทอทหารนะครับผมไม่อยากจะอะไรไปมากกว่านี้นะครับ พอได้ไหมครับ
ค่ะ
พอได้นะครับโอเคครับ ถ้าน้องบอกไม่ได้จะทำไงวะ คือต้องเต้นมากกว่าเมื่อกี้เหรอ โอเคครับน้องออนขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ไว้โอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณน้องออนที่ไว้วางใจสำหรับการกระทำเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดเพลงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมรถไฟขบวนแห่งความฝันจาก Paradox แต่ช่วงนี้นะครับขอคุณโฟมล้างหน้าพรีมโนบุเพื่อผิวสะอาดใสแบบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับผม ช่วงนี้สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มากกว่านะครับซึ่งพี่นิชคุณของเรานะครับมีข่าวดีมาบอกทุกๆคนนะครับว่า Mitsubishi Mirage เนี่ยเอาใจคนรัก Hello Kitty นะครับแนะนำชุดตกแต่งลิขสิทธิ์แท้ที่มีเลือกทั้งภายนอกและภายในซึ่งชุดตกแต่งทั้งหมดนี้นะครับผมมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Mitsubishi Call Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า หรืออีกหนึ่งหมายเลขนะครับผมที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิตซูบิชิ ขีดตรงกลางนะครับผม มอเตอร์เติม S ด้วยนะครับ .co .th ครับผม ใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้นะครับผมเอาละครับเบรกนี้นะครับเราจะมาเช็ค Facebook กันนะครับผมก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน Facebook กันว่า Summer Party แบบนี้เนี่ยมีคนขอเพลงอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับไปดูเลยครับ มาดูเลยนะครับผม Summer Party แบบนี้อยากฟังเพลงอะไรนะครับผมอยากให้พี่อ้นกับพี่เชอรินมาจัดรายการคู่กันค่ะ <laughs> ตรงคำถามมากนะครับแต่ก็รับไว้พิจารณานะครับผมเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ค่ะ หยุดเหงาไปด้วยกันใครอยากฟังจุงเบยนะครับยอยุ้ยนะครับผม แซง แซงเมนะครับผมขอเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอหน่อยค่ะ พี่แอมสุดหล่อนะครับ น้องจูนนะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่แอมที่ชงอ้นรีนขอบคุณจากใจบ้านอ้นรีนนะครับ สิ่งที่ผมชงไปได้รับการตอบโต้เป็นอย่างดีนะครับแค่คำว่าอภัยครับพี่แอมจากน้องโจนะครับ น้องเติร์กนะครับผมพงศกรต้องเพลงสามชาติเลยครับพี่แอมบวกกับพี่แอมเต้นด้วยท่าทางจะมันน่าดูนะครับเมื่อกี้มันไหมครับ เห็นขอบชีตของพี่ไหมครับ รักเธอมากมายนะครับขอเพลงเกิดมาแค่รักกันขอเกิดมาเกิดมาเพื่อรักเธอนะครับ วี เจ แอม สุดหล่อ <laughs> น้องพึ่งนะครับผมเพลงรักของฉันนั้นคือเธอวงเล็บเปิดพี่แอมวงเล็บปิดนะครับ น้องจูนเช่นเคยนะครับผมขอบคุณนะครับพี่แอมสุดหล่อที่ชงอ้นรีขอบคุณมากๆเลยนะคะเหมือนข้อความจะซ้ำกันกับเมื่อกี้ อุ้มอิมนะครับขอเพลง The Star สิบค่ะคงเป็นเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะครับ ขอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะครับลุงแอม มีลุงผมมาแล้วนะ เพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ครับจากนาวาฟิลนะครับผม แค่ล้อเล่นนะครับผมขอเพลงไม่ต่างกันครับตกลงน้องตั้งชื่อเพลงว่าอะไรพี่แอมนะครับ ยิ่งคุยยิ่งเหงาของพี่นัทค่ะ มักมุกซ่านะครับผม น้องนุ่นนะครับขอเพลงรักเธอเพราะค่ะพี่แอมเปิดให้ฟังหน่อยนะคะขอเพลงแมลงของพี่น้ำชาค่ะต้อนรับ Summer Party นะครับ โอ้โหวันนี้มีคนขอเพลงกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับผมรักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจากพี่เป๊กผลิตโชคนะครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ รักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจากพี่เป๊กผลิตโชคนะครับเพลงประกอบละครเรื่องคิวบิกซึ่งใกล้จะจบแล้วนะครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับเอาละครับก่อนที่จะส่งท้ายเบรกนี้นะครับขอพูดถึงตัวนี้กันอีกหนึ่งครั้งเลยดีกว่านะครับ ใครที่อยากได้นะครับผม Buddy Bunny Cushion นะครับทำยังไงครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกนะครับว่า เชอรีนจะเลือกอะไรระหว่างน้ำแตงโมปั่นกับน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะครับแค่ เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมส่งมากเท่าไหร่ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากเท่านั้นนะครับประกาศผลพรุ่งนี้แล้วนะครับตัวนี้มีทั้งลายเซ็นของน้องอ้นแล้วก็น้องเชอรีนนะครับ คู่จิ้นนะครับผมเขาบอกให้ชงเยอะๆผมก็เลยชงเลยครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม Music Tag Request นั่นเองนะครับซึ่ง Music Tag Request วันนี้คือเพลงไม่เอาไหนจากพี่หมูมูซูนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูว่ามีใครแท็กให้เพื่อนแบบไหนกันบ้างนะครับผมไปดูเลยครับ สำหรับเพลงนี้นะครับผมไม่เอาไหนจากพี่หมูมูซูนะครับผม มีคนกดไลค์ไปสองร้อยกว่าคนนะครับผมแล้วก็แท็กกันเยอะแยะมากมายมีคนบอกว่าแท็กให้ตัวเองด้วยนะครับจะมีแฟนอยู่แต่ไม่เอาไหนเลยไม่มีแฟน นั่นให้เพื่อนเก่านะครับที่ชื่อจุดๆแล้วเขาจะรู้ไหมแท็กแล้วสิแน่จริงแท็กเลย แท็กให้ทุกชีวิตที่ไม่เอาไหนบนโลกใบนี้ครับพี่แอมโอ้ my god ให้ตัวเองนี่แหละฮ่าแสดงว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาไหนนะครับ แท็กให้เลยเหมาะดีการช้างซ่า หวังว่าเพื่อนจะได้รับแล้วนะครับ เป็นการด่าเพื่อนไปในตัวหรือเปล่าว่าไม่เอาไหนแต่จริงๆมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับสำหรับเพลงนี้ ให้พี่แอมกับ ชื่ออะไรครับเพื่อนเขานะครับให้พี่ด้วยเหรอครับพี่ไม่เอาไหนเลยเนี่ย แท็กให้ตัวเองนี่แหละค่ะฮ่าเป็นความลับค่ะงั้นก็ไม่ต้องบอกนะครับแท็กให้ทุกคนที่โดนทิ้งครับ จบแบบเจ็บๆนะครับ แท็กกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับขอขอบคุณ Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มากกว่าครับแล้วเจอกันช่วงหน้าส่งออกเพลงนี้ ช่วงนี้สนับสนุนโดยควิกแสบรสกุ้งนึ่งมะนาวแสบจี๊ดได้ใจนะครับเราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมชื่อเกมว่าเปิดแล้วต้องจำทายถูกนะครับสี่คู่นะครับอย่างเช่นเคยนะครับตอบถูกรับไปเลยผลิตภัณฑ์จากควิกแสบแล้วก็พร้อมทั้ง request เพลงได้หนึ่งเพลงถ้าตอบไม่ถูกหรือว่าตอบผิดแม้แต่คู่เดียวนะครับผมได้เฉพาะ request เพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับสายกันเลยดีกว่านะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบิวค่ะ
น้องบิวนะครับอายุเท่าไหร่เอ่ย
สิบเก้าค่ะ
อายุกี่ขวบนะครับ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้านะครับได้ยินว่าเก้าตกใจหมดเลย ทราบกติกาแล้วใช่ไหมครับน้องบิว
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า โอเคครับพี่ขอถามสโลแกนก่อนที่จะไปดูนะครับ น้องบิวครับผมสโลแกนของควิกแสบมีว่าอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ ควิกแสบแสบเข้าเส้นค่ะ
ควิกแสบแสบก็เซโอเคครับผมเป็นรหัสผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผ่นป้ายกันเลยดีกว่านะครับ ควิกแสบหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
เอ บี Normal ครับ ควิกแสบหมายเลขสองครับผม เอจิรากรครับ ควิกแสบหมายเลขสาม
ค่ะ
Low Fat ครับ ควิกแสบหมายเลขสี่ Cocktail ควิกแสบหมายเลขห้า หยุดเหงาไปด้วยกัน ควิกแสบหมายเลขหกรักเธอเพราะ ควิกแสบหมายเลขเจ็ดโปรดเถิดรัก และควิกแสบหมายเลขแปดครับผมสิ่งที่มันกำลังเกิดครับ ที่มีเวลาให้น้องบิวจำสามสิบวินาทีนะครับพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ แถวบนเป็นชื่อศิลปินนะครับแถวล่างแถวล่างเป็นชื่อเพลงนะครับ
โอเค
จำไม่ถูกนะว่าเพลงอะไรคู่กับศิลปินคนไหน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้โห เรียบร้อยนะครับน้องบิวจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
ตอบให้ถูกทั้งหมดสี่คู่นะครับ
ค่ะ
มีวิธีการจำยังไงเอ่ย
ก็จดค่ะ
โจทย์เอานะครับ ถ้าตอบผิดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเพราะว่าจดเอานะครับ โอเคพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
พี่ก็พร้อมแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมควิกแสบหมายเลขหนึ่งนะครับ เอ บี Normal คู่กับควิกแสบหมายเลขอะไรครับผม
หมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดชัวร์หรือเปล่า ชัวร์หรือเปล่าศัตรูว่าไง
ชัวร์ค่ะ
เปลี่ยนใจไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
เป็น ว่านอนสอนง่ายมาก ไหนบอกว่าไหนบอกว่า จดแล้วไง หมายเลขอะไรครับ
ที่จะจด เอาแปดแล้วกัน
แปด ชัวร์เหรอ
เก้าค่ะเก้าเอาเก้า
เก้าไม่มีนะครับไหนครับผม
เอาเอาแปดแล้วกัน
เก้าอยู่ไหนครับ
แปดไอเอา
หกหรือเปล่ากับกับด้านหรือเปล่า
เอาหกแล้วกันค่ะหก
หกนะครับ รักเธอเพราะถูกต้องนะครับ มาดูแผ่นต่อไปเลยดีกว่านะครับน้องบิวครับพี่ใจไม่ดีครับ เอจิรากรครับผมคู่กับ
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลขแปดนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องนะครับสีมันกำลังเกิด คลิกจากหมายเลขสาม low fat
คู่กับหมายเลขหกแล้วกันค่ะ
หกเปิดไปแล้วไง เหลือห้ากับเจ็ดไงลูก
เอาเอาเอา เอาเอาเอาเจ็ดเจ็ด
ชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่า
ห้า ห้า
ชัวร์หรือเปล่า
ห้าห้ามันเป็น
ห้านะ
หยุดเหงาไปด้วยกัน
หยุดเหงาไปด้วยกันถูกต้องนะครับ
ห้าแล้วกันค่ะ
และ ควิกแสนหมายเลขสี่ค็อกเทลคู่กับหมายเลขเจ็ดโปรดเธอรักนะครับ ยินดีด้วยนะฮะน้องบิว
ค่ะ
พี่ใจไม่ดีมากเลย
ใจเต้นตุบๆเลย
เออใจเต้นใจพี่ก็เต้นตุบๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับรับไปเลยผลิตภัณฑ์จาก Quick แสบนะครับแล้วก็สามารถ request เพลงได้หนึ่งเพลงอยากฟังเพลงอะไรครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้
เออหนึ่งคิดถึงกันแล้วค่ะ
เพลงหนึ่งคิดถึงกันนะโอเคนะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับโอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณน้องบิวมากนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณนะครับอีกหนึ่งบทเรียนเจ็บแสบที่ไม่เคยจำควิกแสบรสกุ้งนึ่งมะนาวแสบจี๊ดได้ใจนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปส่งออกเพลงที่น้องบิวขอมานะครับเดี๋ยวเราขอแอมขอไปดูเปอร์เซ็นต์โพลประจำวันนี้นะครับผมเพลง เอ็ม วี สุดฮอตนะครับผมสุดร้อนแรงนะครับที่คุณอยากจะฟังมากที่สุดนะครับผมตอนนี้เพลงไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วครับ โอ้โห เอ็ม วี หนึ่งผู้เย่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพลงแมลงหมายเลขสองนะครับจากน้ำชา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรกหน้าเบรกสุดท้ายแล้วนะครับแฟนคลับน้ำชารีบหน่อยนะครับถ้าอยากฟังเพลงแมลงนะครับต้อนรับสงกรานต์แบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันนะครับผมเพลงหนึ่งคิดถึงกันจากหนูนาหนึ่งธิดาแล้วเจอกันเบรกหน้าเบรกสุดท้ายครับรักเธอทั้งชีวิตจากวงซิลนะครับเพลงประกอบละครเรื่องสามีนั่นเองนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับแอมมีหนึ่งเรื่องดีๆที่อยากจะมาบอกต่อนั่นคือ Dutch Mill เนรมิตทันทีปัจจัยสี่นั่นเองนะครับ Dutch Mill แจกรางวัลใหญ่ครั้งที่สองรายการโปรโมชั่น Dutch Mill เนรมิตทันทีปัจจัยสี่ที่ให้คนไทยได้มีโอกาสตั้งตัวง่ายๆด้วยรางวัลยกเซตทั้งบ้านทาวน์โฮมรถยนต์ทองคำและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมโอ้โหมูลค่ารางวัล กว่า สองจุดเก้า ล้านบาทนะครับผมโดยจับรางวัลเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางทีมทีมงานนะครับผมได้เดินทางไปมอบโชคให้กับผู้โชคดีคนที่สองถึงบ้านนั่นคือคุณเอกราชผมประทุมนั่นเองนะครับอายุ สามสิบสอง ปีเป็นคนจังหวัดสกลนครอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ มีครอบครัวพร้อมกับลูกสาวสองคนนะครับผมแล้วก็รางวัลใหญ่อีกสองรางวัลที่จะตามมาสำหรับใครที่อยากจะลุ้นนะครับผม รอคุณอยู่นะครับผมส่งด่วนรหัสที่อยู่บนกล่อง หรือว่าขวดโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะครับ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ กด สอง นะครับ ใครที่อยากจะลุ้นก็ นี่เลยครับผมทันทีเลยครับ เผื่อว่าโชคโชคใหญ่นะครับกำลังรอคุณอยู่นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาประกาศโพลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับ เอ็ม วี สุดร้อนแรงที่คุณอยากจะดูมากที่สุดในคืนนี้ได้แก่ เอ็ม วี ที่ เอ็ม วี ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อู้เย่จากนทนายังกูลนะครับผม เดี๋ยวรอชมหลังจบรายการนะครับพรุ่งนี้พบกับพี่ดิวนะครับ วีเจดิวอรุณพงศ์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกสายทุกข้อความนะครับ เพลงไหนที่ไม่ได้เปิดก็รอฟังในวันถัดไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราน้อยมากนะครับผม ขอบคุณทูสปอตด้วยนะครับ ขอบคุณโฟมล้างหน้าพรีมโนบุเพื่อผิวสะอาดใสแบบธรรมชาติ ขอบคุณมิตซูบิชิมิราจให้คุณได้มากกว่า ขอบคุณควิกแสบแสบเข้าเส้นครับ ขอบคุณกล่อง จี เอ็ม แซด กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงโทร หนึ่งหกสองเก้า ครับ เราสามารถติดตามชมรายการ Music Request รายการเพลงสดๆที่คุณสามารถ Request ได้ทุกอย่างทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สองทุ่มสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็เจอกับ วีเจแอมภูริกุลกิจคนนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสบดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ